ครับผมพี่น้องครับ พี่น้องว่าบรรยากาศคืออยู่ปักษ์ใต้บ่นี่ บรรยากาศต้นอันนี้เขาเอิ้นต้นตาวแม่นบ่นี่ ใบตาวแม่นบ่ บรรยากาศคือปักษ์ใต้บ่พี่น้องว่า มันต้องเป็นป่าดิบชื้นแล้วก็สิแฉะเชอะมีน้ำ มายามจั่นกันวันที่ 3 พี่น้องผม มายามจั่นกันวันที่ 3 ไปย่างเข้าไปเลยพี่น้อง ไปเบิ่งจั่นกัน ลั่นบ่ลั่นบ่าวมีบ่ฮู้เด้อ เที่ยวเกินเป็นทาง มันสิมีบ่ล่ะบักขนแดง คือจั่นนี่ตั้งใจมาดักบักขนแดง 100 เปอร์เซ็นต์เด้อครับเด้อ แล้วก็มีเอฟซี ครับ สวัสดีครับ โอ้ สะดุดล้ม ตื่นเบิดแล้วเนาะ ตัวอีหยังก็ได้ มีเอฟซีแนะนำมาว่าให้ใส่เหยื่อนี่เด็ดที่สุดว่าซั่น เห็นแวบๆ แม่นบ่ เอามาเบิ่งเหยื่อใหม่ จั่นลั่นบ่ลั่นบ่ฮู้ เพิ่นบอกว่าให้ใส่เหยื่อพิซซ่าว่าซั่น บ่าวมีแล่นไปซื้อมาเลย ลองเหยื่อพิซซ่าเบิ่งเด็ดเพิ่นว่า เนี่ยมันเป็นป่าดิบชื้นแล้วมีน้ำแฉะแนวนี้ บ่าวมีบ่แน่ใจว่าบักขนแดงมันสิมีบ่ กับป่าแนวนี้ สิ่งลี้ลับ สิ่งเร้นลับ อันนั้นเป็นตูบปูที่มีเสามีไดอยู่หั่น เอาไปเบิ่งกัน จั่นลั่นบ่ลั่นพี่น้องผม สาธุ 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 ลั่นได้ไหม เอาลั่นพี่น้องผม ลั่น ลั่น 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิมีหยังอยู่ทางในบ่ บ่ฮู้ ประเด็นสำคัญคือ มันอีหยังวะ มันลั่นคู่มื้อ ลางมื้อบ่าวมีบ่ได้เอาลงให้เบิ่งแหม ลั่นคู่มื้อพี่น้อง นั่นไข่ ไข่ก็บ่แป้วบ่ได้ แต่ว่ามีฮอยเขี่ยอยู่ เออ ไข่มีฮอยพลิกอยู่ เฮ้ย น่าสนใจแล้ว ไข่หน่วยนี่บ่พลิก เดี๋ยวจั่งเบิ่งจั่น โอ้ย พี่น้องผม มีแนวกินอีหลีว่ะ เฮ้ย เริ่มสิเป็นจริงแล้วพี่น้อง มันต้องมาจากทางพุ้น ต้องยับจั่นบ่พี่น้องผม ต้องยับจั่นบ่ มาเบิ่งไข่กัน มาเบิ่งไข่กัน ไข่มีฮอยเจาะกินนะครับเด้อ ไข่มีฮอยเจาะกิน เฮ้ย แล้วหน่วยนี่ล่ะ หน่วยนี่ยังบ่ทันเป็นหยัง เอามาวางไว้นี่เลย คันวางซั่น เดี๋ยว วางไว้นี่ดีกว่า เอ๊ะ เฮ้ย อิหยังมาเจาะกินไข่พี่น้อง เฮ้ย แล้วเหยื่อนี่ สมาชิกบอกมันเด็ดมากว่าซั่น เดี๋ยวจ้าไหน บ่าวมีบ่ได้บ้า แล้วมาเบิ่งจั่นกันก่อน คันมันมานี่ได้ มันก็ต้องมานี่ได้นี่หว่า ใบไม้ไปไกลๆ มันเหลียวบ่เห็นไข่บ่พี่น้อง เอามาสำรวจจั่นกัน ลั่นพี่น้อง ลั่นล้านเปอร์เซ็นต์ บ่าวมีบ่ได้มาเฮ็ดเอง สาบานให้ตาย มันคือบ่มีตัวอีหยังวะ มื้อที่ 3 พี่น้อง นี่เงียบไปเลยแหม แต่ว่าจั่นลั่นคู่มื้อ บ่าวมีเข้ามา ลั่นคู่มื้อ โคตรงง เอาไปเบิ่งจั่นกัน เปิด บ่าวมีบ่อยากเหยียบหลาย มันได้กลิ่นแหม สัตว์ป่าหมู่นี่มันได้กลิ่น โดยเฉพาะบักขนแดง พี่น้องเห็นหยังบ่ อีหยังนั่นพี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังนั่น เฮ้ย อุ้ย เอาอีหยังวะ ตัวอีหยังพี่น้อง เฮ้ย ตัวอีหยังวะ <laughs> ตกใจ ตัวอีหยังพี่น้อง เบิ่งอยู่หน้าจอแปลกๆ ตัวหยังวะ <laughs> บ่ไอ้นี่ มันบ่แม่น มันคือหนูคักแหม คือหนูบ่พี่น้อง พี่น้องว่าอีหยัง อุ้ย ตื่นเต้นสุดๆ ว่ะ เอ้า ไปไสล่ะพี่น้อง ไปไสอ่ะ บ่เห็นแล้วพี่น้องผม เอ้า เสียแล้วพี่น้อง เสียแล้วพี่น้องผม ย่านแล้วบาดนี้ เนี่ยมันมีฮอยจังซี่ บักขนแดง บักขนแดงเป็นสัตว์ที่มักกินเป็ดกินไก่กินงูนั่นแหละ แต่ว่ามันระแวดระวังจมูกมันดี คันมันเห็นฮอยบ่ชอบมาพากล มันสิบ่เข้าใกล้เลย แล้วก็ไข่เป็ดนี่บ่าวมีคิดว่าบักขนแดงแล้วมากิน แล้วมันได้กลิ่นมือบ่าวมี เอาจังซี่ เดี๋ยวบ่าวมีสิห้างไว้ใหม่ละกันนะครับนะ ไป มันออกไปได้จังใดวะ แล้วป่าแบบนี้กับ มันก็สิ่งลี้ลับมันหลายอยู่แล้วเนี่ย ออกไปได้จังใดวะ งง อ่ะ บ่าวมีขอดักใหม่พี่น้องผม อ่ะ จวด